ไอ้น้องหมาอ้วนจังเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยมีอาหารด้วยอ่ะ
ลูกค้ารับอาหารไหมคะ
กินมาแล้วอ่ะ ช่วยแนะนำได้ไหมเผื่อครั้งหน้ามา
ค่ะถ้าลูกค้ามาที่ร้านนะคะนอกจากกาแฟแล้วนะคะร้านเราก็มีอาหารด้วยนะคะถ้าแนะนำเลยเด็ดๆเลยนะคะจะเป็นกะเพราเป็ดนะคะเราจะผัดแห้งๆไม่ใส่ถั่วนะคะก็จะมีแต่เนื้อสัตว์แล้วก็ใบกะเพรานะคะพริก เครื่องเคียงนะคะแล้วก็ถ้ามาที่เนี่ยค่ะก็จะแนะนำเป็นพวกกะเพราอันนี้คือเด็ดจริงๆค่ะนอกจากนั้นนะคะก็จะมีพวกของทอดของทานเล่นนะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะทุกเมนูของเรานะคะก็จะใช้พืชผัก ที่ปลอดสารพิษในสวนเรานะคะ ค่ะเอาไว้ครั้งหน้าที่ลูกค้ามาทานก็สามารถสั่งอาหารที่นี่ได้ด้วยค่ะ
แล้วมีเมนูน้ำน้ำไหมอ่ะ
ถ้าอาหารถ้าเป็นเมนูน้ำน้ำไม่มีค่ะ
อ๋อ โอเค
ลูกค้าจะสั่งต้มยำกุ้งเหรอคะ ที่ร้านไม่มีค่ะต้มยำกุ้งอะค่ะถ้าเป็นน้ำน้ำส่วนใหญ่ร้านเราจะเป็นอาหารจานเดียวอะค่ะถ้าเป็นแบบว่าต้มๆอะไรอย่างเงี้ยต้มๆก็จะไม่มีนะคะ
อ๋อค่ะงั้นเอาชาไทยหนึ่งแก้วค่ะ
ค่ะ อ๋อลืมไปลูกค้าทานอาหารมาแล้วนะคะโอเคได้ค่ะชาไทยนะคะได้ค่ะ